ครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
นาย
อานาโน
วิดีโอ
คนนี้ล่ะครับ
ชื่อข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว คนนี้ล่ะครับ
ชื่อข้าวโอ๊ตครับ
คนนี้ล่ะคะ
ชื่อ Bio ค่ะ
คนนี้ล่ะครับ
อมหำแหลครับ
อ่าอ่าวันนี้ มีอาหารอะไรมั่ง นาโน นาโนกินอะไรครับ
หมู
หมู ข้าวเหนียวกินอะไรครับ
หมู
ข้าวโอ๊ตล่ะครับ
หมูครับ
Bio ล่ะคะ
ต้มตำกับหมู
ส้มตำกับหมู คนนี้นะครับ
มาม่าครับ
ทำไมคุณแปลกกว่าเพื่อนครับ ไหน โชว์ step การกินเอานาโนกิน
ร้อนครับ
เอานาโน เอานาโนโชว์ step การกิน อ่าอ้าว
อ้วกนี่ step การอ้วก
เอากินน้ำก่อนค่ะ น้องไอครับ น่ะ
เอาผมบ้าง
เออ เอาข้าวเหนียว
อ้วนเขียวอ่ะ
ข้าวเหนียวโชว์ step การกิน คำที่หนึ่งเริ่ม เอาข้าวโอ๊ตคำที่หนึ่งเริ่ม เอา Bio เริ่ม เอาอม เอานาโน อืม
โอ้มาม่า
อืม
นั่นน้องกันไป โอ้มันนั่นน่ะ นั่นน้อง
อ๋อคนคนไหนหมดครับ ข้าวโอ๊ตนะครับ
ต่อไปข้าวเหนียว
เบ Bio หมดยังคะ
ดูของข้าวเหนียวสิใกล้หมดแล้ว
อืมเอาของนาโนล่ะ
หนูอิ่ม
แน่ ไม่ได้นะครับ การรีวิวอาหารต้องกินโชว์ อร่อย เหมือนโอมครับ โอมก็น่าจะหมดครับ แต่ไม่ใช่วันนี้
อยากกินมาม่ามากกว่านี่
เออ